สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเจอกับรายการคุยชิวชิว
You on Tuesday
on Tuesday ก่อนอื่นเลยนะครับ
ก่อนอื่น
เรามาพูดเรื่องดราม่า ในแวนพรีเมียมเราว่า
ครับผม
อุ้มอยากชนะนู่นนี่นั่นก็ตามภาษาเล่นจริงๆพี่ว่านะ คลิปร้านพี่เนี่ย เป็นการแข่งทุกสัปดาห์และคนส่วนมากก็อยู่ในร้านเดียวกัน บางทีมก็แข่งเล่นกันจริงจังมั่งอะไรมั่งก็ แต่คนเล่นสองคนมันไม่ซีเรียสครับเราคอมเมนต์เราอย่าไปซีเรียสเลยนะครับ เราก็อะไรปล่อยผ่านที่แล้วมีช่วงที่บอกว่าอะไรผิดก็ต้องปล่อยเขาผิดไปคือผิดนี่ไม่ใช่หมายความว่าผิดกฎนะครับอย่างเช่น เขาลืมหงาย counter blast ซึ่งไม่ได้บังคับ แล้วจะไม่ได้ skill คืออันนี้เขาต้องปล่อยเขาไปนะครับ อันในความคิดในที่พี่บอกในคลิปบอกว่าอะไรผิดก็ต้องปล่อยเขาผิดไปก็คืออย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าผิดกฎคือเช็ค3ได้ปล่อยก็ต้องปล่อยไม่ใช่นะครับ ถ้าผิดกฎไม่ได้แต่ผิด skill แล้วจะไม่ได้มาก็ต้องเป็นเรื่องของเขาเขาต้องมีสติกันเองประมาณนี้พี่ก็ ในคอมเมนต์ก็บอกว่าพี่ บอกว่าปล่อยผ่านไปคือผิดก็อย่างที่บอกนะไม่ใช่ skill ผิดนะครับส่วนเรื่อง skill ผิดตอนนั้นพี่เป็นคนผิดเองไม่ต้องไปโทษอุ้มไม่ต้องไปโทษคนเล่นโทษพี่ พี่ดูแลไม่ดีเองอย่าไปว่าคนเล่นว่าพี่แล้วกันพี่รับผิดคนเดียวแล้วพี่จะปรับปรุงนะครับ ไม่ต้องไปดราม่ากันดราม่ากันก็อย่าใช้คำหยาบพี่อ่านแล้วก็เพลินๆ อ่ะ แล้วก็เรื่องโฆษณาพูดโฆษณาในคลิปเนี่ย พี่พูดต้นคลิป กลางคลิปท้ายคลิปพูดมั่งไม่พูดมั่งคือเจตนาพี่ก็อยากจะให้ ใครรู้ว่าออกอะไรตอนกลางคลิปเพราะพี่รู้ว่ากำลังดูอยู่ก็เลย น่าจะบอกไปตอนนั้นเพราะบางคนเขาจะไม่รู้ข่าวสารแต่ในเมื่อมีเสียงทักท้วงมาคือพี่ก็ต้องขายของนะพี่ทำคลิปเพื่ออะไรครับ เพื่อขายของเพื่อพี่จะอยู่รอดนะครับถ้าพี่ขายไม่ได้พี่ก็อยู่ไม่รอดนะครับ ก็ให้เห็นใจกันบ้างแต่พี่จะทำน้อยๆลงนะคราวนี้เรามาพูดเรื่องของที่จะออกวันพุธที่5นี้ดีกว่า วันพุธที่5นี่คือ x2 SS 01-1 และ-2 -1 เป็น สุริยัน
สุริยัน
มังกรสุริยัน-2เป็นสวายซึ่งย้อนเป็นการ reprint นะพี่ทำใน Shopee Lazada ละแล้ววันพุธต่อไปพุธที่
12
12 ออก
จะเป็นบัดดี้ไฟ
ใช่บัดดี้ไฟชินยูบีพี่จะตะโกนจริงๆพี่ ตะโกนทำไมว่าไมค์อยู่ที่อกพี่เนี่ย
ชินยูบี 04
พี่ลืมไปพูดเบาๆดีกว่า ทันหรือเปล่าวะ ชินยูบี 04-1-2 นะครับแล้วก็พุธที่19
ก็จะเป็นแวนการ์ด
แวนการ์ด VBT 05-1 และ-2
VBT 05
ทุกอย่างที่พูดไปนี้ใต้ลิงก์ ใต้คลิปมีลิงก์ Shopee Lazada นี่ต้องรอใกล้ๆออกพี่ถึงจะลงได้ถ้าใครอยากจะซื้อ Lazada ก็ ซื้อวันใกล้ๆออกก่อนทักวัน2วันส่วน Shopee พี่ทำ pre-order ไว้เรียบร้อยแล้ว นู่นน่ะทำ pre-order ไปยังไงนะ FD 0506ทำยัง อ่ะยังไม่ทำอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำ
เร็วๆนี้ครับ
FD 0506ด้วยเดี๋ยวว่างๆจะนั่งทำ
มีที่มีลงหน้าแล้วก็มี VCP 06
เอา VCP 06ก็ทำแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว
โอเคเรื่องต่อไปเราจะพูดเรื่องการ กฎใหม่ที่เพิ่งออกวันไหนวันนี้หรือเมื่อวานปะ
วันนี้เลยมาวันนี้
ออกเมื่อวานหรือวันนี้วะ
วันนี้เลย
เอาวันนี้นะเริ่มใช้วันที่17 เป็นของแวนการ์ดเป็น
แล้วครับ
banlist ใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้างปะไปดูเลย อ่ะมีตัวอะไรบ้างอ้าวฟินิก
นารุครับนารุเป็นนี่ของนารุ
โอ้จากเลยจากว่าไงเหลืออะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามีรายละเอียดใช่ป่ะ
มีรายละเอียดครับ
เดี๋ยวไป
มีตัวนี้เลยนะฮะนี่คือผู้ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัยดิ
ต้องใส่
คนร้ายแล้วคนร้ายแล้วต่อไป
อันนี้ของมูลาครับ
นูบา
เอานุบาผมพูดผิดนุบา
ไง แหมอุตส่าห์เตรียมตัวนั่งเตรียมตัว สุดท้ายนุบากับมูลาสรุปอะไร
นุบา
ตัวนี้
นุบานะ
คูจิกิคองโก
เนี่ย
ไม่ใช่จาเมียของโก
จาเมียวคองโก <laughs> อันนี้เงือกครับ
เงือกปลดนี่
ทำไมหัวเราะอี
เงือกใช่มันอีไง
นะ ปลดอีนี่คือหัวเราะอ๋อแล้วเนี่ย
มาทำไมไม่รู้
อันนี้ปลดเหมือนกันครับ
คืออะไรวะ ปลดทำไมไม่รู้เอาไปดูเลยดีกว่าไปดูตัวแรกเลย
ตาราง
อ๋อนี่ตารางอย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวดูตารางกันอีกที
ใครจำไม่ได้พอดูได้
พอแล้วพอดูนะนี่พรุ่งนี้คือวันพุธ ที่5ออกนี่มังกรสุริยันกับดราก้อนสวายพุธที่12มันจะออกวันพุธนะครับชิน UB04 มี2ขีดขีด1ขีด2ขีด1มีดันเจียนนิทาน
นักผจญภัยจอมมาร
ผจญภัย จอมมารเอนิมี่ส่วนขีด2มี
เอเนมี่ แจ็คไนท์
จากไนท์อาโทล่าแล้วก็100 100ไอตาบอกเก่งใช่ไหมฮิว
ใช่ใช่ครับใช่
อาโทล่าก็เก่งใช่ไหมเก่งป่าวะ
ใช่ครับ แจ็คไนท์ก็เก่งครับ
อาโทล่านี่ จากไนท์ก็เก่งอ้าวแล้วก็ VBT 05ออกวันที่วันพุธที่19นะครับขีด1มีไรบอล
รอยัน
รอยัน
แล้วก็นารุคามิ
นารุคามิ
ที่ส
มองพี่มองไม่เห็นนะเนี่ย
องก็จะมีโก
โก
โอราเคิล
แล้วก็นุบา
แล้วก็นูบา
นุบาเราไปดูตัวลิติสของใหม่กันเริ่มใช้วันไหน
เริ่มใช้
เริ่มใช้17 นะครับ
17 ดูน้องๆที่เป็นอิสระกันก่อน
มาปลดมา
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ปลด
ทำไมไม่ทำเป็นใบๆวะบอล เห็นเป็นใบๆใหญ่ๆอ่ะ
โอ้บายบายเหรอ
โอ้โถ อุตส่าห์ให้ทำตั้งนานนะ
อันนี้ก็คือตัวที่ถูกปลดเป็นอิสระก็จะมีบาเก้า
เอาว่าไง แคน
รอยัลพาราดินครับ
รอยัล
ปลดมาเก่งไหม
เมื่อก่อนนี่เขาห้ามเป็นตัวเลือก
ก็เฉยๆ
เฉยๆแล้วใช่ป่ะ
เหมือนโดนแบนลืมไปมากกว่าไปเนี่ย
เฮ้ย
เพราะว่ามันจริงๆก็ไม่ได้ใช้มานานแล้ว
อย่าแซวเขาอย่างนั้นดิ จริงๆคนปลดตั้งนานแล้วเพิ่งมาปลดใช่
ใช่ครับใช่
มันทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ
ใช่ครับ
ตัวเนี้ยเงือกอ่ะ
เมื่อก่อนโดนให้ใส่ได้แค่2ใบ
เงือกครับ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ 4เต็มได้แล้วครับ
ตอนนี้ใส่สี่ได้แล้ว
มันคนละความเก่งขึ้นไหม
โอ้คุณคิดว่าคนละระดับกับเมื่อก่อนเลยครับ
เงานี้พรีเมียมใช่
เก่ง
2
ไหมเนี่ย
ขึ้นเยอะเลยใช่ครับ
ใบกับ4ใบมันต่างกันเท่าไหร่
พรีเมียมได้กลับมาไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่พรีเมียม
ต่อ
V ตัวนี้ V
อ๋อวีอ๋อใช่วีมันแบนไปพักหนึ่งนี่หว่า
ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดมาเพ็บแบนเลยแม่งเซ็งเลยต่อไป
อันนี้ก็เป็นของ Shadow Paladin อันนี้เป็นของพรีเมียมครับ
พรีเมียม
เก่งไหม
อันนี้เป็นตัวทำ
เก่งครับถ้าเล่นกับตัวโมเฟซ่าของที่ออกในของยุคที่มันออกในยุค V ชุดอะไรนะพี่บอล โมเฟซ่า
โมเวซ่า VSS 01
เล่นกับตัวนั้นเก่งมากเพราะมันสามารถ
โคตาระเก่งเลยอ่ะ
เสกเกณฑ์หนึ่งมาตีใหม่ได้อีก2ตัว
อ๋อตัวนี้นี่เองจำได้ละ ต่อไป
มาดูน้องเงือกครับ
ห้ามใส่ deck เดียวอ้าวปลดแต่ห้ามใส่ deck เดียวกัน
ห้ามแต่ว่าผมคิดว่าผมดูแล้วเนี่ยไม่มีผลมากยังเก่งเหมือนเดิมถ้าเกิดยังไงตัวเนี้ย4ใบก็เก่งเหมือนเดิม
ตัวนี้ สี่ใบไม่ต้องใส่ตัวนี้หรอ
ไม่ผมคิดว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น
หรอ
คือมีมันดีแต่ว่าไม่มีก็ไม่เสียหายมาก
งั้นใส่สี่ใบนี้เอานี้ออกไปเลยปะ
ใช่ใช่ครับต้องอย่างนั้นครับ
สรุปว่าเปลี่ยนเลยใช่ไหม
จะใส่ตัวนี้กี่ใบก็แล้วแต่ถ้ามีในเด็คห้ามใส่ใบนี้เลย
ไงก็คือแล้วต้องใส่สี่ไหม
ต้องใส่4ตัวนี้บังคับ 4
สี่ก็คือไอ้บ้าเนี่ยน้องเอ้ยไม่ใช่ไอ้บ้า
เฮ้ยน้องน้องน้อง
น้อง น้องน่ารักออกไปเลย
ครับ อันนี้จะกลับมาเก่งเหมือนเดิมแล้ว
โอ้นี่เซ็กซี่กว่าเว้ย
เพราะก่อนที่จะโดนรีติ๊กเนี่ยใบนี้ก็แล้วแต่คนบางคนก็ไม่ใส่เห็นมีเหมือนกัน
อ๋องั้นใส่ตัวนี้รวดไปเลยตัวนี้ก็ไม่เกี่ยว
ครับผม
เอาละหมดยังบอล
ยังครับ นี่ครับที่รอคอย
ไอ้ สมน้ำหน้าเลยตัวเนี้ยบอกเลย
ใส่ได้ตั้งแต่ 1ใบ
นกอมตะ
ว่ามันจะเก่ง เก่งยาวๆเลยนะ
เก่งจริงๆครับตัวเนี้ย
โอ้โห
ในก็ซิล่าชื่ออะไรโรแดง
โลแดงโลแดง
ใส่ได้ใบเดียวนะครับ
ใส่ได้ใบเดียว
ใส่ได้ใบเดียวหรือจะไม่ใส่ก็ได้ครับว่าไม่เกินใช้ศูนย์ก็ได้
แต่คิดว่ายังไงก็ต้องใส่
ทุยไม่ใช่ skill
ยังไงก็ต้องใส่
ใส่ที่ต้องใส่มันเด้งเด้งขึ้นมาก็เก่งอ่ะถ้าไม่ตก
ใช่ครับ
dam อ่ะหมดยัง
หมดแล้ว
ไอ้ถ้าไม่โดนใบ
อ๋อยังมีต่ออีก
ตกแดมมันเด้งได้
แต่ตัวนี้ไม่มีอะไรแล้ว
เราตก dam เด้งได้ด้วยเหรอ
มันเด้งขึ้นมาจากแดมไงตัวเนี้ย
ฮะตัวนี้แดงเด้งจากดอก
เฮ้ยผู้ผิดเด้งมาจากหลุม
ขอบใจมากบอลไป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  เขาเรียกอะไรนะ วางยาดมก่อนบอลไป ตัวนี้ห้ามใส่
อันนี้เป็นพรีเมียมครับผม
อันนี้ห้ามใส่ในเฉพาะพรีเมียมห้ามใส่ในเด็กเลย
ห้ามเอาไปใส่พรีเมียมนะ
ตัวนี้ก็เล่นกับเอเซลเก่งมาก โคตรเก่งเลยเอเซล
นาแคร์อะไรลืมบอก
โปรพาราดินครับ
โอ้แล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็นูบาตามะถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ผิดนะ
ทำไมมันเก่งขนาดต้องห้ามใส่เลยเหรอ
เพราะว่า
ตัดมือเหลือสี่
ตัดมันตัดมือถ้าเกิดอยู่
ฮะ
ถ้ามี
เฉยๆเนี่ยจะตัด6 แต่ถ้าเกิดว่ามีเกรด 3ในโซเนี่ยจะตัด
ตัดมาปกติตัดหก
กูรู้
มือเหลือ4ใบ
ไอ้ตัวนี้ที่ตามันใช้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือ BT ยังไม่ทันออกเลยนะ
อ๋อ อะไรวะ
มีผล17ใช่ไหม BT ออก19
กดก่อนเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ใครไม่ซื้อ CP นี่ไม่ได้เล่นเลยนะตัวนี้
BT05 ที่จะออกใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ออก19แต่อันนี้บอกพอ17ห้ามใส่เอ้า แต่ว่าเล่น V ได้ปกตินะครับ
เล่น V ได้
ปกติครับ
V ปกติแต่ว่าพรีเมียมไม่ได้หมดยัง
ปกติครับ มีอีกไหมมีอีกไหม
ยังมีอีกมีครับ
อันนี้ห้ามใส่เด็กเดียวกัน
อันนี้ของพรีเมียม
นี่ก็มูลา
ก็เอาจริงๆเคยลองไหม
มันเป็นตัวลูปสองตัวนี้มันเป็นตัวลูปทำยากครับเคยเห็น
มัน ทำยาก
เราแต่ขึ้นอ๋อพี่บอลเล่นไงแต่คนอื่นเล่นไม่รูปไงคนอื่นไม่ยากไง
พี่บอลเล่นแล้วทำยาก อันนี้ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมลองดูแล้วมันก็ยากจริง
แบนห้ามใส่เด็กเดียวกันนะ
ห้ามใส่
แคนไล
มูลาโคโมะครับ
มูราคุโมะไม่ผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิด
ต่อไป
แล้วก็โมเฟซ่า
อันนี้ก็โมเฟซ่าเมื่อก่อนเคยเหลือ1ใบใช่ไหมพี่บอล
เคยเหลือหนึ่งใบทิ้ง
อันนี้ปรับมาให้เป็น2ใบ
อ้าวแคนไล
ชาโดพาราดินครับ
ของชาโดว์พาราดิน
ตอนนี้ชาโดปลดมา2ตัวนี้ก็คือเก่งขึ้นเยอะ เก่งขึ้นเยอะเลยจริงๆโมเฟซ่า
ถ้าใส่สี่เก่งไปไหม
ใส่4เก่งไปจริงๆเพราะว่ามันใช้ได้4รอบตอนนี้เหลือ2ใช้ได้2รอบก็โอเคยังพอทำเนาที่เปิด
แล้วมันใช้ได้สไตล์ไหนดี สไตล์แรกเก่งแล้ว
สไตล์แรกก็ใช้ได้
เหรอโอ้
ก็ที่เห็นกิจเล่นก็ใช้ตั้งแต่สไตล์แรกเลยสมัยก่อน
ที่มันตกรอบไปได้กิน ต่อหมดยัง
หมดแล้วครับ
อันนี้เป็นพรีเมียมนะเอาละครับเดี๋ยวเราจะกลับไป สรุปอีกที เราก็สรุปไปใน ที่เราเห็นในหน้าจอ โน้ตบุ๊กพี่ละ มันออกก็5 12 19แล้วก็ ตัวติดใหม่ก็เริ่มใช้17แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับ ดูการ์ดให้สนุกนะครับ คลิปพี่ไม่ต้องซีเรียสครับคุยกันสนุกสนุกดูกันสนุกสนุก ไม่ต้องซีเรียสแมตช์ชิงก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ใช่คิงแมตช์ใหญ่แต่ว่าพี่ก็ยังใช้กฎ มาตรฐานอยู่ดีนะครับแต่พี่ก็ไม่อยากให้ใครมายุ่ง อาจจะมีเด็กๆมันยืนอยู่แล้วพูดคนในร้านพูดคือมันลืมมันเผลอเลยพี่ก็จะว่าต่อว่าไปประมาณนั้น เอาละก็อย่าไปซีเรียสนะอย่าไปว่าใคร พี่ผิดคนเดียวไม่ต้องไปว่าคนอื่นคอมเมนต์มา แล้วพี่จะ ปรับปรุงไปเรื่อยๆตามคอมเมนต์นะ อย่าไปโทษคนเล่นเพราะกฎทุกอย่างที่พี่สร้างขึ้นมาพี่ก็พยายามทำให้มันสนุกพี่พยายามทำให้ดีที่สุดละเดี๋ยวพี่จะ ทำให้มันดีขึ้นไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ